สา
มึงเห็นไหมแต่ละคนเขาเริ่มมีความหวังเขาหายกัน มาขอย้ายมีครั้งที่4เลย หลับตา เวสะภุสะเวสะภุสะออกมาปีศาจออกมา เวลากูแล้วนี่หว่าออกมาฟื้นแล้วกู ฟื้นแล้วสักขะทอวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังสักขะทอวุฒทัง สักขะทอวุฒทังลุกดิอีกทีดิ มาเนี่ย เข้ามาใกล้ไอ้หนูขอให้โชคดี หลับตานะ เวสะภุออกมา ออกมา ออกไปออกไอ้ผี ไอ้ มาจากไหน มึงมาจากไหน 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 อะไร พูดกูดิมึงมาจากไหน ฮะ จับมันนอนแล้วขามา เอ้าหลุดอีก อะไรวะ
มันเหมือนมันจะหายแล้วอะ
จะหายแล้วเหรอ
เหมือน
โอ้ทำไมกูเก่งจังวะเดี๋ยวก่อนกูดูมือก่อน
มันเหลือนิด
นิดเดียวนะ เอาอีกทีหนึ่งมา กูชักเริ่มคันแล้วไอ้เหี้ย กูแพ้เหล้าแล้ววะเนี่ย เวสะภุสะไอ้สัตว์มันอยู่ เอ้ยออกมา เอา ไป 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 ดูไป ไป เออมึงไปเรียกพ่อข้างนอกนู้นไอ้เหี้ย ให้ เอามาอีกทีดิมา โอ้ยไอสัตว์เอ้ยขามา หน้ามึง ไป ไป จับหัวมันลุกมันอยู่หัวไปดูอีกที โอ้นั่งคิดกันแล้วนึงขอใช้ปัญญานิดนึง มาจากจังหวัดไหน
นนท์
นนทบุรีโอ้ยใกล้ๆไอ้นั่นนครมาหากูแม่งทุกอาทิตย์ มา เดี๋ยว เหลือนิดเดียวเหรอ เชี่ยมันอ่อนตามกูเลย โอ้ย เอาออกไป ไป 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 เอาอีกทีนึงลืมตา โอ้ยกูต้องมานั่งแคะ ไปมึง
ไม่มีจริง
ไป โอ้ยเหี้ย มึงสุขสันต์กูหรอกไอ้สัตว์เชิญ ไป
นิดเดียวจริง
จ้าไป
โอเคต่อไปครับ
เอา